เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยครับ กับเรื่องราวที่ต้องบอกว่าสั่นสะเทือนไปทางภูมิภาคเลย เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า วันที่เครื่องบินรบของไทย บินข้ามชายแดนเข้าไปโจมตีเป้าหมายในกัมพูชา คือเรื่องนี้มันมันใหญ่กว่าการกระทบกระทั่งตามชายแดนที่เราอาจจะเคยได้ยินกันมาเยอะเลยนะครับ มันเหมือนเป็นเสียงระฆังดังลั่นที่บอกว่าภูมิทัศน์ความมั่นคงทั้งหมดในอินโดแปซิฟิกกำลังจะเปลี่ยนไปแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย วันนี้เราเลยจะมาลองปะติดปะต่อภาพใหญ่กัน ว่าสถานการณ์ความมั่นคงในแถบอินโดแปซิฟิกณปลายปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเอ่อหน้าตามันเปลี่ยนไปขนาดไหน โดยข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากการสังเคราะห์รายงานเชิงลึก สอง ฉบับนะครับ ฉบับแรกจะมองภาพรวมยุทธศาสตร์ใหม่ของอเมริกาที่ต้องการจะปิดล้อมจีน ส่วนอีกฉบับก็จะเจาะลึกลงไปในวิกฤตชายแดนไทยกัมพูชา ที่ดูเหมือนจะกลายเป็นสงครามตัวแทนรอบใหม่ไปแล้ว
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้คือการทำความเข้าใจให้ถึงแก่นเลยว่า ยุทธศาสตร์ใหม่ของสหรัฐที่เขาเรียกว่าลัทธิโดดเดี่ยวเชิงรุกแหละ มันกำลังส่งแรงกระเพื่อมอะไรบ้าง มันเปลี่ยนหน้าตาของพันธมิตรเก่าแก่อย่างไร แล้วก็สร้างจุดเปราะบางใหม่ ๆ ขึ้นที่ไหน และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือทำไมความขัดแย้งเล็ก ๆ ในระดับท้องถิ่นถึงถูกขยายผลจนกลายเป็นสมรภูมิของมหาอำนาจได้
โอเคครับ มาเริ่มกันที่ปมแรกเลยดีกว่า ไอ้กติกาใหม่ของโลกที่ว่าเนี่ย มันมาจากเอกสารที่ชื่อว่า ยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐปี สองพันยี่สิบห้า หรือ เอ็น เอส เอส สองพันยี่สิบห้า ที่ออกมาในสมัยรัฐบาลทรัมป์ชุดที่ สอง แนวคิดหลักของมันถูกเรียกว่า ลัทธิโดดเดี่ยวเชิงรุก aggressive isolationism เอ่อ ฟังดูย้อนแย้งนะครับ โดดเดี่ยวแต่ก็รุกรานในเวลาเดียวกัน มันคืออะไรกันแน่ครับ
มันเป็นความย้อนแย้งที่เขาตั้งใจเลยล่ะค่ะ แก่นของมันเลยนะ คือสิ่งที่เรียกว่าบทบัญญัติแห่งทรัมป์หรือ The Trump Corollary ซึ่งประกาศชัดเจนเลยว่า สหรัฐจะเลิกทำตัวเป็นตำรวจโลก
ครับ
จะไม่ส่งทหารไปสู้รบในสงครามที่ไกลบ้านอีกแล้ว พื้นที่เดียวที่อเมริกาจะทุ่มสรรพกำลังทางทหารทั้งหมดเข้าปกป้องแบบสุดตัวเลยก็คือ ซีกโลกตะวันตก
อ๋อ คือสนามหลังบ้านของตัวเองเท่านั้น
ใช่ค่ะ ส่วนพื้นที่อื่น ๆ ทั่วโลก โดยเฉพาะในเอเชีย สหรัฐจะเปลี่ยนบทบาท
เปลี่ยนบทบาทไปเป็นอะไรครับ จากตำรวจโลกไปเป็น
ไปเป็นผู้สนับสนุนทางยุทธศาสตร์และนิวเคลียร์ค่ะ หรือ Strategic and Nuclear Backstop พูดง่าย ๆ ก็คือสหรัฐบอกว่าเราจะไม่ไปรบให้ แต่เราจะขายอาวุธสุดไฮเทคให้ เราจะให้ข้อมูลข่าวกรองที่ดีที่สุด และที่สำคัญที่สุดคือ เรายังกางร่มนิวเคลียร์คุ้มครองพวกคุณอยู่ นโยบายนี้เลยถูกเรียกว่ายุทธศาสตร์การผลักภาระ หรือ burden shifting
ผลักภาระ
ค่ะ คือผลักภาระการป้องกันด่านหน้าไปให้พันธมิตรที่อยู่ในแนวที่เรียกว่าห่วงโซ่เกราะชั้นแรกอย่างเต็มตัว
คำว่าห่วงโซ่เกราะชั้นแรกนี่ ช่วยขยายความให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับ ว่ามันสำคัญทางยุทธศาสตร์ยังไงทำไมต้องเป็นเกาะกลุ่มนี้
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเรามองจากจีนออกมายังมหาสมุทรแปซิฟิก จะเห็นแนวเกาะที่เป็นเหมือนกำแพงธรรมชาติกั้นจีนเอาไว้ เริ่มตั้งแต่ญี่ปุ่น ลงมาที่โอกินาวา ไต้หวัน แล้วก็ฟิลิปปินส์
ครับ
แนวเกาะนี่แหละค่ะที่เรียกว่าห่วงโซ่เกาะชั้นแรก มันคือเส้นทางออกสู่มหาสมุทรเปิดที่สำคัญที่สุดของกองทัพเรือจีน การที่สหรัฐผลักภาระให้ประเทศเหล่านี้ติดอาวุธหนักขึ้น ก็เหมือนกับการสร้างกำแพงให้สูงแล้วก็แข็งแกร่งขึ้น เพื่อขังอิทธิพลทางทหารของจีนให้อยู่แต่ในพื้นที่จำกัดไม่ให้ออกมาอาละวาดในแปซิฟิกได้ง่ายๆ
อ๋อ
ดังนั้นประเทศรวยๆ อย่างญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ เลยโดนกดดันหนักที่สุด ว่าต้องเพิ่มงบกลาโหม และต้องพัฒนาอาวุธโจมตีระยะไกลของตัวเองให้ได้
น่าสนใจมากครับ แล้วในเมื่อยุทธศาสตร์ทางทหารแข็งกร้าวขนาดเนี้ย เอ็น เอส เอส สองพันยี่สิบห้า มองจีนในภาพรวมเป็นอะไรครับ เป็นศัตรูตัวฉกาจเลยหรือเปล่า หรือว่าเป็นภัยคุกคามที่ต้องกำจัด
ตรงนี้แหละค่ะคือความย้อนแย้งที่สองที่น่าสนใจมาก รายงานชี้ว่ายุทธศาสตร์นี้มองจีนผ่านเลนส์ของความจริงทางเศรษฐกิจเป็นหลัก
ความจริงทางเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ คือไม่ได้ประกาศว่าจีนเป็นภัยคุกคามต่อการดำรงอยู่ หรือ existential threat แบบที่เคยพูดถึงสหภาพโซเวียตในยุคสงครามเย็น แต่ระบุว่าจีนเป็นคู่แข่งที่ใช้นโยบายเศรษฐกิจแบบนักล่า
ครับ
เช่นการขโมยเทคโนโลยี การทุ่มตลาด ซึ่งเป็นสิ่งที่สหรัฐจะไม่ทนอีกต่อไป
แต่แบบนี้มันจะทำได้จริงเหรอครับ การพยายามจะแยกเศรษฐกิจออกจากการทหาร ในโลกที่ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดแล้ว มันดูเป็นนโยบายที่ขัดแย้งในตัวเองจนน่าจะล้มเหลวหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และนี่คือจุดเปราะบางที่สุดของนโยบายนี้เลย ในทางหนึ่งคือพยายามจะไม่ให้ความขัดแย้งลุกลามจนกระทบเศรษฐกิจของตัวเองที่ก็ยังพึ่งพาจีนอยู่ แต่ในอีกทางหนึ่งก็ประกาศกร้าวว่าจะปกป้องไต้หวันและห่วงโซ่เกาะชั้นแรกอย่างเต็มที่ มันเหมือนกับการพยายามเดินบนเส้นลวดเส้นบางๆ ที่พร้อมจะขาดได้ทุกเมื่อ และประเทศแรกที่ตอบสนองต่อสัญญาณที่ขัดแย้งกันนี้อย่างเต็มตัวก็คือญี่ปุ่นค่ะ
ยุทธศาสตร์ผลักภาระแบบนี้ ประเทศที่รวยและมีความสามารถอย่างญี่ปุ่นก็คงจะตอบรับได้ไม่ยากใช่ไหมครับ สถานการณ์ของเขาน่าจะเป็นกรณีศึกษาแรก ๆ เลย
ถูกต้องค่ะ ญี่ปุ่นภายใต้นายกรัฐมนตรีสายเหี่ยว อย่างซานาเอะทากาอิจิเนี่ยเขามองว่านี่ไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นความจำเป็นเพื่อความอยู่รอด
Existential necessity.
ใช่ค่ะ เธอใช้โอกาสนี้ในการผลักดันการติดอาวุธใหม่แบบก้าวกระโดด ซึ่งเป็นสิ่งที่ญี่ปุ่นไม่เคยทำเลยนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง
แล้วภาพที่เป็นรูปธรรมของการติดอาวุธใหม่นี่มีอะไรบ้างครับ ที่เห็นได้ชัดๆเลย
ที่ชัดเจนที่สุดคือการเร่งติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือรบรุ่น Type สิบสอง ที่ปรับปรุงใหม่ให้ยิงได้ไกลเกิน หนึ่งพัน กิโลเมตร
พันกิโลเมตร
ค่ะ คือยิงจากเกาะของตัวเองไปถึงชายฝั่งจีนได้สบายๆ โดยเฉพาะการนำไปติดตั้งที่หมู่เกาะริวกิว เพื่อสร้างเขตห้ามเข้าหรือ Area Denial ในช่องแคบมิยาโกะ
ครับ ซึ่งเป็นทางออกสำคัญของกองเรือจีน
ใช่ค่ะ และล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดตัวต้นแบบขีปนาวุธล่อนล่องหนหรือ Stealth พิสัยไกลรุ่นใหม่ที่พัฒนากับอังกฤษด้วย เหมือนการประกาศเลยว่าญี่ปุ่นพร้อมจะมีเขี้ยวเล็บเป็นของตัวเองแล้ว อีมาเลยค่ะ เป็นการบอกจีนตรงๆเลยว่าถ้าคุณบุกไต้หวันญี่ปุ่นก็จะเข้าร่วมสงครามด้วยแน่นอน
ครับ
ซึ่งนี่ทำให้ความสัมพันธ์โตเกียวปักกิ่ง ดิ่งลงเหวทันที จีนก็ตอบโต้ด้วยการส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินเหลียวหนิงแล่นผ่านช่องแคบมิยาโกะ มาซ้อมรบใกล้ๆ แล้วก็ใช้ยาแรงทางเศรษฐกิจคือระงับการนำเข้าอาหารทะเลทั้งหมดจากญี่ปุ่นเลย สร้างความเสียหายมหาศาล
ฟังดูแล้วญี่ปุ่นเลือกข้างชัดเจนมาก แต่ประเทศข้างๆ อย่างเกาหลีใต้นี่สิครับ น่าจะลำบากน่าดู
ลำบากมากค่ะ สถานการณ์ของเกาหลีใต้ในรายงานเขาเรียกว่า ภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกทางยุทธศาสตร์อย่างแท้จริง
Strategic dilemma.
ใช่ค่ะ เพราะในทางเศรษฐกิจเกาหลีใต้พึ่งพาจีนแบบสุดๆ แต่ในทางการเมืองและการทหารก็ถูกสหรัฐที่เป็นพันธมิตรหลัก กดดันให้เข้าร่วมวงล้อมจีน แถมยังมีตัวแปรที่น่าปวดหัวที่สุด คือเกาหลีเหนือ
อืม
ซึ่งน่าแปลกมากที่ในเอกสาร เอ็น เอส เอส สองพันยี่สิบห้า แทบจะไม่พูดถึงเลย เหมือนกับว่าอเมริกามองว่าปัญหานี้เป็นเรื่องของเกาหลีใต้ที่ต้องจัดการเอง
พอพูดถึงการทดสอบปฏิกิริยา มันมีเรื่องยุทธวิธีสีเทาที่จีนใช้กับเกาหลีใต้ด้วยใช่ไหมครับ มันคืออะไรกันแน่ครับ เหมือนการยั่วโมโหแต่ไม่ถึงกับชกหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก ยุทธวิธีสีเทาหรือ Gray Zone Tactics เนี่ย คือการกระทำที่จงใจให้คลุมเครือ ก้ำกึ่งระหว่างการทหารกับพลเรือน เพื่อสร้างความได้เปรียบโดยไม่ให้ลุกลามเป็นสงครามเต็มรูปแบบ
ครับ
อย่างกรณีในทะเลเหลือง จีนก็ส่งเรือไปติดตั้งทุ่นลอยน้ำขนาดใหญ่ อ้างว่าเป็นอุปกรณ์ตรวจสอบสภาพอากาศ แต่เกาหลีใต้มองว่ามันคืออุปกรณ์สอดแนมทางทหารชัดๆ การกระทำแบบนี้มันท้าทายมาก เพราะถ้าโซลส่งเรือรบไปทำลาย ก็อาจจะถูกมองว่าเป็นฝ่ายที่เริ่มใช้ความรุนแรงก่อน แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยก็เท่ากับยอมรับการรุกลามอธิปไตยไปโดยปริยาย
โห ฟังดูแล้วสถานการณ์ทางตอนเหนือนี่ตึงเครียดเหมือนเดินบนน้ำแข็งบางๆเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเรามองลงมาทางใต้ สถานการณ์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ดูเหมือนจะซับซ้อนกว่าด้วยซ้ำเพราะมีผู้เล่นเยอะกว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
แรงกระเพื่อมจากนโยบายของสหรัฐลงมาถึงอุษาคเนย์อย่างเต็มๆเลยค่ะ แต่มาในรูปแบบที่คาดไม่ถึงเลยทีเดียว โดยเฉพาะการพลิกนโยบายต่อกัมพูชาแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
อันนี้น่าประหลาดใจมากนะครับ จากที่เคยมองว่ากัมพูชาเป็นรัฐบริวารของจีนไปแล้ว กลายเป็นว่าสหรัฐพลิกเกมมาดึงเป็นพวกซะเอง อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้วอชิงตันคิดแบบนั้นได้ครับ
ค่ะ รายงานวิเคราะห์ว่านี่คือการเดินหมากตามลัทธิความจริงแบบใหม่ หรือ New Realism อย่างถึงที่สุดเลย คือสหรัฐมองว่าไหนๆก็ไม่สามารถหยุดอิทธิพลจีนในกัมพูชาได้แล้ว ก็เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสด้วยการเข้าไปสร้างอิทธิพลของตัวเองแข่งกับจีนมันซะเลย แทนที่จะปล่อยให้จีนคุมเบ็ดเสร็จเพียงฝ่ายเดียว
อ๋อ
เราจึงได้เห็นการยกเลิกการคว่ำบาตรอาวุธที่ใช้มานานหลายสิบปี การรื้อฟื้นการซ้อมรบร่วม Anchor Sentinel และที่ช็อกที่สุดคือการที่กัมพูชายอมให้เรือรบสหรัฐ กลับเข้าไปเทียบท่าที่ฐานทัพเรือเรียมได้ ซึ่งเป็นฐานทัพที่จีนเคยทุ่มเงินมหาศาลช่วยพัฒนา
การที่อเมริกาหันไปเอาใจกัมพูชาขนาดนี้ มันส่งผลกระทบกับพันธมิตรเก่าแก่อย่างไทยโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
โดยตรงและรุนแรงมากค่ะ ในมุมมองของไทยซึ่งเป็นพันธมิตรตามสนธิสัญญา หรือ Treaty Ally มาอย่างยาวนาน การกระทำของสหรัฐมันไม่ต่างอะไรกับการหักหลัง
อืม
ความรู้สึกว่าถูกทอดทิ้งนี่เองที่เปิดช่องว่างมหาศาลให้จีนสามารถสอดแทรกเข้ามามีบทบาทในความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาได้ง่ายขึ้น กลายเป็นว่าทั้งสองประเทศต่างก็มีมหาอำนาจหนุนหลังอยู่คนละข้าง
แล้วมันก็นำมาสู่เหตุการณ์ปะทะในวันที่ แปด ธันวา ชนวนเหตุมันเริ่มมาจากอะไรกันแน่ครับ
ชนวนเหตุเริ่มคุกรุ่นมาสกทักลงค่ะ จากการที่ข้อตกลงสันติภาพชายแดนมันล่มสลายลง หลังจากเกิดเหตุระเบิดจากทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ฝ่ายไทยเชื่อมั่นว่าเป็นของใหม่ที่ฝ่ายกัมพูชาลอบนำมาวาง แต่จุดแตกหักจริง ๆ ที่ทำให้ไทยตัดสินใจใช้ปฏิบัติการทางอากาศคือ ข้อมูลข่าวกรองที่แม่นยำว่ากองทัพกัมพูชากำลังเคลื่อนย้ายระบบจรวดหลายลำกล้อง พี เอช แอล ศูนย์สาม
ครับ
ซึ่งเป็นอาวุธที่จีนผลิตให้และมีพิสัยยิงไกลถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร
หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรนั่นมันไกลมากนะครับ มันคุกคามอะไรในฝั่งไทยได้บ้าง
มันสามารถยิงไปถึงตัวเมืองใหญ่ ๆ ในภาคอีสานตอนล่างได้เลยค่ะ และที่น่ากังวลที่สุดคือข่าวกรองระบุว่าเป้าหมายที่ถูกตั้งไว้คือสนามบินและโรงพยาบาลในฝั่งไทย
โห
ซึ่งถือเป็นการคุกคามโดยตรงต่อชีวิตพลเรือนจำนวนมาก นี่คือเส้นแดงที่ไทยยอมข้ามไม่ได้ทำให้ต้องมีการอพยพประชาชนเกือบครึ่งล้านคน และนำไปสู่การตัดสินใจชิงโจมตีก่อนเพื่อทำลายระบบจรวดดังกล่าว ซึ่งแน่นอนว่ามันก็สร้างความสูญเสียอย่างหนักให้กับพลเรือนในฝั่งกัมพูชาเช่นกันค่ะ
รายงานยังชี้ด้วยว่าการเมืองภายในของทั้งสองประเทศก็เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลยนะครับ เหมือนกับว่าผู้นำทั้งสองฝั่งต่างก็ใช้ความขัดแย้งนี้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง
ถูกต้องค่ะ มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวอย่างน่าเศร้า ในฝั่งไทย รัฐบาลของคุณอนุทินชาญวีรกูล ก็ต้องการแสดงความเด็ดขาดเพื่อสร้างความชอบธรรม และกระชับอำนาจกับกองทัพ ส่วนทางฝั่งกัมพูชา ตระกูลฮุนก็ใช้ลัทธิชาตินิยมปลุกเร้าประชาชน เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศ แล้วก็เสริมฐานอำนาจของตัวเองให้มั่นคงยิ่งขึ้น แต่มันยังมีอีกตัวแปรหนึ่งที่ซ้อนทับเข้ามา และทำให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้นไปอีก
ครับ
นั่นก็คือโครงการคลองฟูนันเตโช
อ่า คลองขนาดยักษ์ที่กัมพูชาสร้างโดยมีจีนหนุนหลังเต็มที่ใช่ไหมครับ มันมาเกี่ยวข้องกันได้ยังไง
มันเกี่ยวโดยตรงเลยค่ะ เพราะคลองนี้สร้างความหวาดระแวงอย่างหนักให้กับเวียดนาม ซึ่งเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นสำคัญในภูมิภาค ในมุมของเวียดนาม โครงการนี้คือภัยคุกคามความมั่นคงระดับสูง ในทางสิ่งแวดล้อม มันอาจจะเปลี่ยนทิศทางน้ำและทำลายระบบนิเวศในสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเวียดนาม
ครับ
แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ในมิติทางทหาร
ทางทหาร คลองจะกลายเป็นเส้นทางของกองทัพได้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เวียดนามกังวลว่าคลองนี้อาจจะกลายเป็นเส้นทางลัดให้เรือรบขนาดเล็กของจีน สามารถแล่นจากฐานทัพเรียมในกัมพูชา ทะลุเข้ามาประชิดชายแดนทางตะวันตกของเวียดนามได้โดยตรง
โอ้โห
มันคือการสร้างภัยคุกคามสองด้านให้กับเวียดนาม จากเดิมที่ต้องรับมือจีนแค่ในทะเลจีนใต้ ตอนนี้อาจจะต้องมาระวังหลังบ้านที่ติดกับกัมพูชาด้วย สถานการณ์แบบนี้ยิ่งผลักดันให้เวียดนามต้องวิ่งเข้าไปหาอ้อมกอดของสหรัฐมากขึ้นไปอีก กลายเป็นโดมิโนที่ล้มต่อกันไปเรื่อย ๆ เลยค่ะ
ฟังดูแล้วทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันเป็นโครงข่ายที่ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ แล้วผู้เล่นคนอื่น ๆ ในภาพใหญ่นี้ล่ะครับ อย่างอินเดีย ฟิลิปปินส์ หรือออสเตรเลีย พวกเขามีบทบาทอย่างไรในยุทธศาสตร์ปิดล้อมจีนนี้
แต่ละประเทศมีบทบาทที่ชัดเจนมากค่ะ อินเดียถูกวางตัวให้เป็นสมอทางยุทธศาสตร์ หรือ strategic anchor ทางฝั่งตะวันตก มีหน้าที่คานอำนาจจีนในมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งล่าสุดอินเดียก็เตรียมนำเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ลำที่ สอง ไอ เอ็น เอส Aridaman เข้าประจำการแล้ว
ครับ
ส่วนฟิลิปปินส์ซึ่งอยู่ในแนวห่วงโซ่เกาะชั้นแรก ก็กลายเป็นฐานปฏิบัติการส่วนหน้าที่สำคัญที่สุด มีการขยายให้สหรัฐเข้าถึงฐานทัพได้มากขึ้น เพื่อจับตาดูจีนในทะเลจีนใต้ และสุดท้ายคือออสเตรเลีย ที่รับบทเป็นฐานสนับสนุนทางลึก หรือ Depth and Support Base
เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่อยู่ห่างออกมา
ใช่ค่ะ และกำลังเดินหน้าโครงการเรือดำน้ำนิวเคลียร์ เอ ยู เค เอส อย่างเต็มที่
เท่ากับว่าตอนนี้มีเครือข่ายพันธมิตรล้อมจีนอยู่เกือบทุกทิศทางเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเราสรุปภาพรวมจากรายงานทั้งหมด จะเห็นว่ายุทธศาสตร์ปิดล้อมจีนของสหรัฐ มันได้สร้างเครือข่ายความมั่นคงที่หนาแน่นขึ้นจริง ๆ แต่มันก็เป็นดาบสองคม เพราะมันทำให้ทั้งภูมิภาคเปราะบาง และเสี่ยงที่จะเกิดการปะทะสูงขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน รายงานได้กลั่นกรองออกมาเป็นข้อสรุปที่น่าสนใจ สี่ ประการค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
ข้อแรกคือวงแหวนพันธมิตรที่พึ่งพาตนเอง สิ่งที่น่าคิดคือยุทธศาสตร์ของสหรัฐที่ตั้งใจจะลดภาระของตัวเอง กลับสร้างความเสี่ยงใหม่ขึ้นมาแทน คือการมอบเช็คเปล่าทางทหารให้พันธมิตร เพราะประเทศอย่างญี่ปุ่นหรือไทยรู้สึกว่าตัวเองมีศักยภาพ และมีพี่ใหญ่หนุนหลังอยู่ห่างๆ ก็อาจจะกล้าตัดสินใจทำอะไรที่เสี่ยงกว่าเดิมมาก
อืม
กลายเป็นว่าความตั้งใจที่จะสร้างเสถียรภาพ กลับไปจุดชนวนความขัดแย้งในระดับภูมิภาคแทน
น่าสนใจมากครับ และข้อที่สองล่ะครับ
ข้อที่ สอง คือการล่มสลายของความเป็นแกนกลางของอาเซียน ตอนนี้มันชัดเจนมากว่าอาเซียนได้แตกออกเป็นสองค่าย คือค่ายที่หนุนสหรัฐ เช่น ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และค่ายที่หนุนจีน เช่น กัมพูชา ลาว ทำให้กลไกทางการทูตของอาเซียนที่เคยเป็นตัวกลางในการแก้ไขปัญหา แทบจะกลายเป็นอัมพาตไปแล้ว
ครับ
ข้อที่ สาม คือความเสี่ยงของสงครามตัวแทน ซึ่งวิกฤตไทยกัมพูชาก็คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด และข้อสุดท้ายที่น่ากังวลที่สุดคือจีนที่ถูกบีบคั้น การถูกปิดล้อมอย่างแน่นหนา อาจผลักดันให้จีนที่รู้สึกเหมือนถูกต้อนจนมุม ต้องตัดสินใจใช้มาตรการทางทหารที่รุนแรงขึ้น เพื่อแหวกวงล้อม ไม่ว่าจะเป็นที่ไต้หวันหรือทะเลจีนใต้
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าเรากำลังอยู่ในยุคใหม่ของการแข่งขันระหว่างสหรัฐจีนที่ซับซ้อนและและอันตรายกว่าเดิมมากนะครับ ยุทธศาสตร์การสร้างเครือข่ายพันธมิตรที่ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จในแง่หนึ่ง แต่ก็ได้เปลี่ยนทั้งภูมิภาคอินโดแปซิฟิกให้กลายเป็นดินแดนที่พร้อมจะลุกเป็นไฟได้ทุกเมื่อ
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นสำคัญที่สุดจากการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ก็คือ สันติภาพในอินโดแปซิฟิกตอนนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการป้องปรามด้วยกำลังทหารเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่มันขึ้นอยู่กับศิลปะของการบริหารจัดการวิกฤตหรือ crisis management ที่ชาญฉลาดและละเอียดอ่อนอย่างยิ่งยวด ท่ามกลางผลประโยชน์ที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงของทุกฝ่าย
และนั่นก็นำมาสู่คำถามชวนคิดที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ในวันนี้ครับ
เมื่อการเมืองภายในของประเทศเล็ก ๆ สามารถถูกใช้เป็นเครื่องมือและขยายผลโดยการแข่งขันของมหาอำนาจได้ง่ายขนาดนี้คำว่าอธิปไตยของชาติยังมีความหมายที่แท้จริงอย่างไรในยุคสมัยใหม่ แล้วเมื่อไหร่กันที่การตัดสินใจทางการเมืองภายในประเทศ จะกลายเป็นการเดินหมากบนกระดานภูมิรัฐศาสตร์โลก โดยที่เราอาจไม่รู้ตัว